กลับมาอยู่กับขวัญข้าวค่ะ ช่องโปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เราพบกันก็ต้องเห็นรถ Ford Ranger แต่งสวยๆ ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะขวัญจะพามาดูรถกระบะ Ford Ranger สี่ ประตูยกสูงรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเราก็เป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ค่ะ เกียร์ธรรมดาราคารถจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท และเกียร์ออโต้ราคารถจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้นะคะเจ้าตัว โมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เราก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี แรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ และยังมาพร้อมกับระบบช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากการพลิกคว่ำและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันค่ะ ยังมาพร้อมกับเบาะหนังสวยๆจากโรงงานนะคะ และมาพร้อมกับหน้าจอขนาดกว้างถึง แปด นิ้ว พร้อมระบบช่วยโทรฉุกเฉินขณะที่เราเกิดอุบัติเหตุด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะว่าคันด้านหลังขวัญคันนี้นะคะ ขวัญแต่งอะไรเพิ่มให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องโปรโมชั่น Ford ป้ายแดงของขวัญด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะ ด้านหน้านะคะ ขวัญก็ แต่งให้นะคะเรียบหรูดูแพงนะคะ คันนี้เราก็เปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแรปเตอร์นะคะ มีตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ทำสีแดงตัดกับสีดำนะคะ ตัวอักษรตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะว่าจะทำสีเป็นสีอะไรตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ และยังมีไฟ แอล อี ดี ตรงหน้ากระจังสามดวงตรงนี้นะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับกระจังหน้าของเรานั่นเองค่ะ และขวัญยังใส่ครอบไฟ หน้านะคะ เพื่อให้ไฟหน้าของเราดูโดดเด่นสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ และถัดขึ้นมาค่ะ บนฝากระโปรงของเรานะคะ ขวัญก็ใส่เป็นสกู๊ปหน้านะคะ ทรงเตี้ยนะคะ สีดำด้านตัดกับสีตัวรถค่ะ สกู๊ปหน้าตรงนี้เราก็สามารถเลือกทำสีได้นะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ ด้านหน้าแล้วใช่ไหมคะ เราไปดูด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ขวัญก็จะใส่เป็นซุ้มล้อแบบมีหมุดนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาด หก นิ้วนะคะ และถัดลงมาค่ะ จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ ลายดอกไม้ค่ะ ซึ่งเป็นลายนิยมกันอยู่ในขณะนี้นะคะ มาพร้อมกับยางฮันคุกค่ะ ซีรีส์ยาง สองหกห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ ยางตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับทุกสภาพถนนนะคะ ดอกยางสวยงามและเกาะถนนดีเยี่ยมเลยค่ะ ถัดขึ้นมาค่ะ ในส่วนของครอบแก้มนะคะ เดิมเป็นสีโครเมียมนะคะ ขวัญก็ใส่ครอบให้เป็นสีดำด้านค่ะ เพื่อให้แมทกับชุดแต่งของเรานั่นเองค่ะ ถัดมาเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบ้ามือเปิดนะคะ สีดำด้านนะคะ มีตัวอักษร Ranger สีแดงสวยๆ เก๋ๆแบบนี้เลยค่ะ ถัดขึ้นมาตัวนี้จะเป็นกันสาดข้างนะคะ มาพร้อมกับราวหลังคานะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับหลังคาด้านบนของเรานั่นเองค่ะ ถัดมาตัวนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ สติกเกอร์สวยๆ เก๋ๆลายโคนนะคะ สติกเกอร์ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะ ไม่ชอบนะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนตกแต่งได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ ถัดขึ้นมานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ roll bar เหล็กตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็กแขนยาวนะคะ คงทนแข็งแรงนะคะ ถัดมาเลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายขวัญก็ใส่เป็นครอบไฟท้ายให้นะคะ เพื่อให้ไฟท้ายของเราดูโดดเด่นสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของฝาท้ายของเรานะคะ ขวัญก็ใส่เป็นข้อมือเปิดพร้อมกับปลายดาบนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ตัวกระบะ liner ของเรานะคะ ตัวนี้ก็เป็นของ Ford นะคะ แข็งแรงนะคะ เราก็ทนทานค่ะ ช่วงล่างของเราก็เป็นคัสซีชิ้นเดียวนะคะ สามารถบรรทุกได้สูงถึง หนึ่งจุดสาม ตันเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ Ford Ranger ของเราเกิดมาแกร่งจริงๆนะคะ ถัดมานะคะ ด้านท้าย ขวัญก็จะใส่เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ ของ Outlander นะคะ มีห่วงลากจูงสีแดงสวยๆแบบนี้นะคะ ชมรอบๆตัวรถกันไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของภายในนะคะ เจ้าตัว เอ็กซ์ แอล ที ของเรานะคะ ก็มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีดำสวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ และยังมาพร้อมกับพวงมาลัย power ไฟฟ้าค่ะ น้ำหนักเบาใช้งานได้สะดวกสบายเลยนะคะ ถัดลงมานะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็น เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะ ขับนุ่มสบายค่ะ และยังมาพร้อมกับหน้าจอขนาดกว้างถึง แปด นิ้วนะคะ หน้าจอตัวนี้นะคะก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้ค่ะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ และยังมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะคะ รถ Ford Ranger ของเราค่ะ ยังมีความพิเศษนั่นก็คือสามารถลุยน้ำได้สูงถึง แปดสิบ เซนเลยทีเดียวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ไปดูรอบๆตัวรถกันมาแล้ว ขวัญคิดว่าต้องมีใครถูกอกถูกใจเจ้า เอ็กซ์ แอล ที คันนี้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของเจ้า เอ็กซ์ แอล ที คันนี้นะคะ ก็สามารถโทรติดต่อขวัญได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า เก้า เก้า ห้า เก้า หก ขวัญยินดีให้คำปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ ในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆ หรือชุดแต่งสวยๆแบบนี้ขวัญก็มีให้เลือกมากมายหลายแบบเลยนะคะ นั่งดู YouTube อยู่ที่บ้านก็สามารถจองรถกับขวัญง่ายๆโดยการโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขวัญมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถให้ถึงบ้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะว่าจะติดโควิดนะคะก่อนจบการรีวิวในวันนี้นะคะ ขวัญต้องขอบพระคุณทุกๆท่านที่ดูรีวิวของขวัญตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เดี๋ยวขวัญขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขวัญไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ